สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ข่าวบุญ News ครับในวันนี้ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 2 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 กับผมรณกร เยี่ยมกำชัย และทีมข่าวบุญ News นะครับสำหรับช่องทางการติดตามรับชมข่าวสารงานบุญในวันนี้คุณผู้ชมสามารถเข้าไปได้ที่แฟนเพจ Facebook Boonnews ครับ YouTube Channel พิมพ์คำว่าข่าวบุญ News Zoom 072.com และติดตามรับชมผ่านทางเว็บไซต์ www.gbnus.com ของทางสถานี GBN ครับ และก่อนที่เราจะมาติดตามรับชมข่าวสารงานบุญนะครับเช่นเคยในวันนี้จะได้น้อมนำทบทวนโอวาทของหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่ที่จะเกื้อกูลต่อการเจริญสมาธิภาวนาเข้าถึงพระธรรมกายภายในกันครับ โอวาทหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่นะครับในบทที่ว่า เรื่องสำคัญสำหรับชีวิตของเรา การเกิดมาเป็นมนุษย์ไม่ใช่ของง่ายเกิดมาแล้วอยู่ในร่มเงาของพระพุทธศาสนาก็ไม่ใช่ง่ายอีก เกิดในร่มเงาพระพุทธศาสนามาได้ยินได้ฟังเรื่องธรรมกาย มีโอกาสได้มาประพฤติปฏิบัติธรรม ได้มีโอกาสมาสร้างมหาทานบารมีก็ไม่ใช่ของง่ายเป็นของยากทั้งนั้น เรื่องการปฏิบัติธรรมเพื่อให้เข้าถึงพระธรรมกายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญสำหรับชีวิตของเรา ถ้าเราตายวันนี้ไม่มีใครช่วยเราได้ จะเป็นใครก็แล้วแต่ช่วยไม่ได้ทั้งนั้น จะเป็นผู้ว่าเป็นนายก มหาเศรษฐีของโลกเป็นพระเจ้าจักรพรรดิก็ช่วยเราไม่ได้ที่จะช่วยเราได้คือพระธรรมกายภายในตัวของเรา ซึ่งเป็นสรณะเป็นที่พึ่งที่ระลึกอย่างแท้จริงโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยคุณครูไม่ใหญ่ครับ มาต่อกันที่ข่าวสารงานบุญนะครับข่าวแรกคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายร่วมกับโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทยสมทบ 25,000 วัดได้จัดพิธีทอดกฐินสามัคคีณวัดพรหมคุณารามอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครครับ เมื่อวันที่ 30 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับเป็นวันแรกของการทอดกฐินสามัคคี โดยคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายได้ร่วมโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทยสมทบ 25,000 วัดประจำปีพุทธศักราช 2566 ณ วัดพรหมคุณาราม อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร โดยภายในงานครับมีพระครูศรีปริยัติสาคร เจ้าอาวาสวัดพรหมคุณาราม เจ้าคณะตำบลบ้านบ่อ โดยได้ให้ความเมตตานะครับแก่คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย ในการจัดพิธีกรรมงานบุญครั้งนี้ โดยเริ่มต้นจากผู้แทนนะครับของคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายได้จุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นนะครับท่านประธานนำกล่าวคำถวายคือกัลยาณมิตรอัญชิฏฐาอุดมคุณากร เป็นประธานนำกล่าวคำถวายผ้ากฐินสามัคคีในภาคภาษาบาลี และกัลยาณมิตรดารุณีรังสิยานันท์นำกล่าวคำถวายกฐินในภาคภาษาไทย จากนั้นผู้แทนคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายครับได้น้อมถวายผ้ากฐินและบริวารกฐินแด่พระครูศรีปริยัติสาคร เช่นเดียวกับคณะประธานกฐินสามัคคีวัดพรหมคุณารามในปีนี้ อนุโมทนาบุญกับคุณพ่อวิชิต คุณแม่ละเอียดเฮงซิมและครอบครัว ได้น้อมถวายผ้ากฐินและบริวารกฐินแด่พระครูศรีปริยัติสาคร จากนั้นผู้แทนคณะสงฆ์นะครับได้กล่าวพระเดียงสงฆ์และกล่าวคำอปโลกฐิน บรรยากาศในการทอดกฐินปีนี้ครับณวัดพรหมคุณารามเป็นไปอย่างปลื้มปีติใจ โดยมีกำนันเบญญพรเฮงซิมนะครับกำนันตำบลชัยมงคล พร้อมด้วยคณะศรัทธาสาธุชนวัดพรหมคุณาราม ได้ให้การต้อนรับคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายอย่างอบอุ่น สร้างความประทับใจให้แก่คณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายเป็นอย่างยิ่ง ทางด้านพระครูศรีปริยัติสาครเจ้าอาวาสวัดพรหมคุณารามได้กล่าวให้สัมภาษณ์นะครับใจความสำคัญตอนหนึ่งว่า โครงการทอดกฐินสามัคคีทั่วไทยสมทบ 25,000 วัด เป็นประโยชน์อย่างมหาศาลแก่พระพุทธศาสนา ส่วนว่ารายละเอียดของการให้ความเมตตานะครับให้สัมภาษณ์ของพระครูศรีปริยัติสาครจะเป็นอย่างไรติดตามรับชมรับฟังได้ในช่วงนี้ครับ
ขออนุโมทนาขอบใจในศรัทธาของ คณะศิษย์วัดพระธรรมกายศิษย์หลวงพ่อธรรมชโย ที่ได้ นำผ้ากฐิน มาถวายยังวัดพรหมคุณารามในวันนี้ โครงการทอดกฐิน 5,000 วัดของวัดพระธรรมกายนั้น ในส่วนตัวอาตมาก็มองว่า เป็นประโยชน์อย่างมหาศาลแก่พระพุทธศาสนา เพราะว่า พระพุทธศาสนานั้น ก็ต้องอาศัย คณะญาติโยมที่มีศรัทธาช่วยทำนุบำรุง และการทอดกฐินนั้น ในต่างจังหวัดนั้นโดยเฉพาะทางภาคใต้เป็นต้น ก็จะหาญาติโยม ไปทอดกฐินนั้นลำบาก เพราะว่าความอุปสรรคต่างๆแต่ว่า วัดพระธรรมกายและคณะศิษย์ ได้เห็นความสำคัญ จัดโครงการ ถวายผ้ากฐิน 5,000 วัดทั่วประเทศแล้วก็ทำมาหลายปี การทอดกฐินนั้นก็เป็นการ สงเคราะห์แก่หมู่สงฆ์ เรียกว่า สังฆะสังโฆ สงเคราะห์หมู่สงฆ์ให้ได้รับอานิสงส์หลังจากจำพรรษามาตลอด3 เดือน กิตติสัทโธทำให้ชื่อเสียงของผู้ที่มีศรัทธานั้น เป็นที่รู้จักว่าเราเป็นผู้ศรัทธาในพระพุทธศาสนา เป็นปุญญาลาโภเป็นบุญญาลาภที่เราได้มาร่วมกันจรรโลงพระพุทธศาสนาฉะนั้นอาตมาภาพก็ขออนุโมทนา ขอขอบพระคุณไปยังหลวงพ่อ ธรรมชโยที่ท่านได้เมตตาแก่คณะสงฆ์ ดูความตั้งใจของท่านแล้วเนี่ย จะสร้างพระพุทธศาสนาให้เป็นที่รู้จัก ทั่วโลก นอกจากสร้างวัดให้เป็นที่รู้จักทั่วโลกแล้วยังสร้างคน การสร้างวัดเนี่ย สร้างปี2 ปีก็เสร็จ แต่การสร้างคนให้เป็นคนดีเนี่ยหาคนสร้างยาก หลวงพ่อธรรมชโย เอาพระ มาบวชให้ศึกษาเล่าเรียนนักธรรม ศึกษาเล่าเรียนพระบาลีจนจบประโยค9นับไม่ถ้วน นี่เรียกว่าเป็นการสร้างคน และสร้างคนมันก็ต้องเอาไปสร้างสิ่งอื่นๆได้ สร้างอะไรก็สร้างได้แต่การสร้างคนเป็นสิ่งที่สำคัญจึงขอฝาก กำลังใจขอบพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย ที่ได้ มีเมตตาแก่คณะสงฆ์เมตตาแก่ญาติโยมคณะศิษยานุศิษย์ด้วยขอขอบคุณครับ
ค่ะสำหรับในปีนี้นะคะ วัดพรหมคุณารามของเราก็ได้รับ กฐินนะคะจากสาธุชนผู้ใจบุญนะคะที่เป็นชาวพุทธนะคะมาจากแดนไกลนะคะหลายแห่งด้วยกันโดยเฉพาะศิษย์วัดธรรมกายนะคะในปีนี้ได้เดินทางมาร่วมบุญกับวัดพรหมคุณารามหรือว่าวัดบางตะคอยของเรานะคะมาตั้งแต่เช้าเลยค่ะแล้วก็ได้เห็นความยิ่งใหญ่ของการทอดกฐินในปีนี้ของวัดพรหมคุณารามค่ะมีทั้งชาวบ้านซึ่งในปีนี้นะคะไม่ได้เป็นวันหยุดราชการค่ะแต่ว่าคนที่มาร่วมทำบุญทอดกฐินกับวัดพรหมคุณารามของเรานี่มากันอย่างมากมายครับคั่งค่ะต้องอนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะก็ในส่วนของครอบครัวกำนันนะคะก็ เป็นทีมงานครอบครัวของผู้นำชุมชนของตำบลชัยมงคลรู้สึกภูมิใจแล้วก็อิ่มบุญนะคะได้มาร่วมเป็นประธานกฐินร่วมในฐานะ กฐินสามัคคีนะคะในปีนี้ก็ครอบครัวก็มีความสุขค่ะแล้วก็เราก็ยังคง เดินหน้าที่จะทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาต่อไปค่ะ
ปลื้มมากๆเลยค่ะ เพราะว่า ได้เป็นตัวแทนของวัดพระธรรมกายได้มาทอดกฐิน 5,000 วัด ซึ่งเป็นวัด พรหมคุณาราม และเป็นวันแรกของการทอดกฐิน ก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่โชคดีมากๆ ที่ได้มีโอกาสรับภารกิจนี้ ครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้เป็นประธานกฐินได้ตัวเป็นตัวแทนของวัดพระธรรมกายค่ะ สามารถรวมชาวพุทธให้เป็นหนึ่งเดียวได้ โดยโครงการทอดกฐิน 5,000 วัดเนี่ยเป็นวิธีการหนึ่งค่ะ เห็นชาวพุทธสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวกันค่อนข้างปลื้มใจมากๆ คิดว่าศาสนาเรายังคงดำรงไปอีกนานค่ะ ขอเชิญชวนชาวพุทธนะคะ ทุกๆท่าน ให้มาร่วมกันทอดกฐินเพื่อสืบดำรงอายุพระพุทธศาสนาให้ดำรงคงกับชาติไทยต่อไปนะคะ
บุญนะครับกับท่านประธานกฐินนะครับที่ได้มาพร้อมใจการประกอบปุญญกริยาทั้งการทำทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนาโดยเฉพาะในช่วงของกาลทานที่1ปีมีเพียงครั้งเดียวครับยังคงอยู่ในบรรยากาศของการทอดกฐินสามัคคีทั่วไทยครับในโครงการทอดกฐินสามัคคีทั่วไทยสมทบ 25,000 วัดวันนี้เรามีภาพบรรยากาศงานบุญนะครับจากทางวัดบ้านดอนกลองจังหวัดยโสธรและวัดบวรประชารามจังหวัดบึงกาฬส่วนว่าบรรยากาศความปลื้มปีติใจจะเป็นอย่างไรติดตามรับชมรับฟังได้ในช่วงนี้ครับ มากันที่วัดแรกนะครับไปยังภาคตะวันออกเฉียงเหนือของผืนแผ่นดินไทยครับคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายได้น้อมบูชาธรรม 79 ปีหลวงพ่อธรรมชโยด้วยการน้อมถวายกฐินในโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทยสมทบ 25,000 วัดณ วัดบ้านดอนกลองจังหวัดยโสธร ภายในงานนะครับทุกท่านได้ร่วมตั้งริ้วขบวนอัญเชิญผ้ากฐินครับพร้อมกับบริวาร ร่วมกับพุทธศาสนิกชนในพื้นที่เวียนประทักษิณรอบอุโบสถ จากนั้นนะครับได้เข้าสู่ศูนย์กลางพิธีและร่วมกันกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยกล่าวคำอาราธนาศีลห้า จากนั้นนะครับผู้แทนสาธุชนนำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน อนุโมทนาบุญกับคุณครูอภิญญาหมุนโยและคุณครูดาวเรืองโพธิวรรณาครับเป็นผู้แทนสาธุชนนำกล่าวคำถวายผ้ากฐิน พร้อมทั้งนะครับ ได้น้อมถวายผ้ากฐินนี้แด่พระอธิการวิวัฒน์วิวัฒโนท่านประธานสงฆ์ จากนั้นนะครับพุทธศาสนิกชนก็ได้น้อมนำถวายบริวารกฐินและปัจจัยไทยธรรมต่างๆแด่คณะสงฆ์ ซึ่งเป็นบรรยากาศแห่งความงดงามพร้อมใจกันของบรรดาศรัทธาสาธุชนที่มาร่วมกันประกอบปุญญกริยาอันเป็นกาลทานในช่วงนี้ สำหรับการทอดกฐินนะครับถือได้ว่าเป็นบุญที่ทำพิเศษได้ยากกว่าบุญอื่นๆเลยทีเดียวเนื่องจากว่ามีข้อจำกัดหลายประการตั้งแต่จำกัดด้วยเวลาคือต้องถวายในระยะเวลา1เดือนนับตั้งแต่วันออกพรรษา และที่สำคัญการทอดกฐินครั้งนี้ครับพุทธศาสนิกชนก็ตั้งใจในการร่วมด้วยช่วยกันส่งเสริมพระพุทธศาสนา แสดงออกถึงความสามัคคีของชาวพุทธกันทีเดียวครับ จากที่จังหวัดยโสธรครับคุณผู้ชมเราไปต่อกันที่จังหวัดบึงกาฬนะครับณวัดบวรประชารามคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายได้น้อมถวายกฐินสามัคคีทั่วไทยสมทบ 25,000 วัดเช่นเดียวกัน ภายในงานได้มีการร่วมกันอัญเชิญผ้ากฐินเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีพร้อมกับพุทธศาสนิกชนในพื้นที่สร้างความปลื้มปิติใจให้แก่ผู้พบเห็น จากนั้นนะครับทุกท่านก็ร่วมกันหลับตาเจริญสมาธิภาวนากลั่นกายวาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสเตรียมพร้อมรองรับบุญกุศลที่กำลังจะเกิดขึ้น เมื่อถึงเวลาสว่างนะครับท่านประธานกฐินได้นำทุกท่านกล่าวคำถวาย จากนั้นได้พร้อมใจกันในการถวายผ้ากฐินแด่ผู้แทนคณะสงฆ์ บรรยากาศในวันนั้นนะครับก็มีทั้งคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายร่วมกับสาธุชนในพื้นที่ได้พร้อมใจกันประกอบปุญญกริยาด้วยความสงบเรียบร้อยแสดงถึงความพร้อมเพรียงกันของชาวพุทธที่มีจิตอันเป็นกุศลจะยอยกพระพุทธศาสนาน้อมนำคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถวายเป็นพุทธบูชาให้รุ่งเรืองดุจครั้งพุทธกาล นำมาซึ่งความปลาบปลื้มปิติใจนะครับของผู้มีบุญทุกท่านที่ได้สืบทอดอริยประเพณีอันงดงามของชาวพุทธนอกจากนี้ชาวบ้านทั้งหลายนะครับก็ได้มารวมตัวกันในการทำความดีร่วมกันเป็นการแสดงออกถึงทั้งบ้านวัดและโรงเรียนด้วยนะครับ มาต่อกันที่ข่าวสารงานบุญจากศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมในประเทศนะครับที่ธุดงคสถานล้านนาอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ได้จัดงานบุญตักบาตรเทโวโรหณะแด่คณะสงฆ์และสามเณรจำนวน100รูปครับ เมื่อวันที่ 30 ตุลาคมที่ผ่านมา ณ ศูนย์กลางพิธีคือด้านหน้ารัตนเจดีย์แห่งธุดงคสถานล้านนาจังหวัดเชียงใหม่ได้จัดงานบุญตักบาตรเทโวโรหณะ แด่คณะสงฆ์และสามเณรจำนวน 100 รูป ณ ลานธรรมธุดงคสถานล้านนา โดยภายในงานครับสาธุชนได้พร้อมใจการสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ซึ่งบทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนี้เองนะครับก็เป็นปฐมเทศนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สะท้อนถึงคารวตาทั้ง 6 ประการ อีกทั้งนะครับโดยเฉพาะทุกท่านจะได้นึกถึงพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ด้วย หลังจากนั้นนะครับนายแพทย์ภานุเมธศรีสว่างครับได้นำทุกท่านกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ จากนั้นนะครับทุกท่านได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้า พิธีถวายสังฆทานนะครับโดยกัลยาณมิตรกล้าตะวันศรีสว่างนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน จากนั้นนะครับแพทย์หญิงสุนีศรีสว่างนำกล่าวคำอธิษฐานจิต จากนั้นท่านประธานสงฆ์ครับคือพระอาจารย์พระมหาอนุชาอัคคจิตโตนะครับได้กล่าวสมโภชนียกถา อนุโมทนาบุญกับคณะท่านเจ้าภาพทุกท่านและสาธุชนทุกคนที่พร้อมใจกันทำบุญใหญ่เนื่องในเทศกาลวันออกพรรษา สืบทอดอารยประเพณีอันงดงามของชาวพุทธในการตักบาตรเทโวโรหณะ สำหรับกิจกรรมการตักบาตรเทโวโรหณะนะครับก็เป็นการทำบุญตักบาตรในเทศกาลวันออกพรรษา ตามความเชื่อของพุทธศาสนิกชนที่สะท้อนถึงพุทธานุสติการระลึกนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในครั้งที่เสด็จลงจากเทวโลกหลังจากการเสด็จโปรดพุทธมารดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ จนกระทั่งครั้นวันออกพรรษานะครับในวันเพ็ญขึ้น15 ค่ำเดือน 11 พระพุทธองค์นะครับได้เสด็จลงจากเทวโลกสู่เมืองสังกัสสานคร รุ่งขึ้นของวันแรม1 ค่ำเดือน 11 ชาวเมืองทั้งหลายครับก็ต่างพากันทำบุญตักบาตรเป็นการใหญ่เพราะว่ามีความระลึกนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ไม่ได้เห็นพุทธองค์ถึง3 เดือน การทำบุญตักบาตรในครั้งนั้นนะครับจึงได้มีการตักบาตรเทโวโรหณะเสมือนประหนึ่งว่าได้ตักบาตรต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐนั่นเองครับอนุโมทนาบุญกับผู้มีบุญทุกท่านนะครับณธุดงคสถานล้านนาอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะครับ มาต่อกันที่ข่าวสารงานบุญนะครับจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับโดยศูนย์ปฏิบัติธรรมและอบรมเยาวชนพระนครศรีอยุธยาได้จัดพิธีบุพเปตพลีและอุทิศส่วนกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วและประกอบงานบุญเนื่องในเทศกาลวันออกพรรษาครับ เมื่อวันพระที่ผ่านมานะครับซึ่งตรงกับวันออกพรรษาณศูนย์ปฏิบัติธรรมและอบรมเยาวชนพระนครศรีอยุธยาคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและใกล้เคียงได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญกุศล ในพิธีบุพเปตพลีเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว ภายในงานนะครับคณะท่านเจ้าภาพได้นำกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆเพื่องานพระพุทธศาสนา อีกทั้งได้ร่วมกันกล่าวคำอธิษฐานจิต จากนั้นพระอาจารย์ได้นำทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยและนำสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรซึ่งเป็นปฐมเทศนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก่อนที่พระอาจารย์จะได้นำทุกท่านในการหลับตารวมใจที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 กลั่นกายวาจาใจให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส เพื่ออุทิศบุญกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว หลังจากนั้นคณะกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับได้ร่วมกันถวายพระไตรและถวายเครื่องไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ สำหรับบรรยากาศงานบุญในวันนั้นครับคณะกัลยาณมิตรทุกท่านได้เห็นความสำคัญของการมาทำบุญในวันพระ หรือว่าธรรมสวนะนะครับ โดยเฉพาะในวันนั้นตรงกับวันออกพรรษาจึงได้ชักชวนบุคคลอันเป็นที่รักมาสั่งสมบุญกุศลร่วมกัน และร่วมกันประกอบบุญญกริยาจากปฏิทานามัยคือบุญที่สำเร็จด้วยการอุทิศบุญไปยังบรรพบุรุษและบุปการีบุคคลอันเป็นที่รักที่ละจากโลกนี้ไปแล้ว เพราะในทุกๆวันพระครับชาวพุทธส่วนใหญ่ก็จะให้ความสำคัญด้วยการไปสั่งสมบุญที่วัดใกล้บ้านหรือวัดที่ทุกท่านคุ้นเคยอนุโมทนาบุญกับผู้มีบุญทุกท่านนะครับในการประกอบบุญญกริยาทั้งการทำทานรักษาศีลและก็เจริญสมาธิภาวนาด้วยครับ มาต่อกันที่ข่าวสารงานบุญจากวัดไทยในต่างแดนหรือศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมในต่างประเทศในช่วง World News กันครับ World News นะครับเริ่มต้นกันที่วัดแรกนั่นก็คือวัดพระธรรมกายฟลอริดาสหรัฐอเมริกาได้จัดพิธีบุพเปตพลีเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วและพิธีตักบาตรเทโวโรหณะเนื่องในเทศกาลวันออกพรรษาครับ ภายในงานนะครับท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยจากนั้นร่วมกันปฏิบัติธรรม เสร็จจากนั้นสาธุชนร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้าครับ ต่อจากนั้นเข้าสู่พิธีถวายกองบุญทอดพระป่าบำรุงวัดโดยมีประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรนายแพทย์มานัสกัลยาณมิตรจารุวรรณประเสริฐธรรมและครอบครัว กัลยาณมิตรวรรณครคอรีกัลยาณมิตรเจมส์เอ็มสโตเนอร์และครอบครัว กัลยาณมิตรซูแซนกัลยาณมิตรแก้วมณีกัลยาณมิตรนิกกัลยาณมิตรเนตรศรีวรวงศ์ครับ สำหรับพิธีบุพเปตพลีนะครับและพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานอนุโมทนาบุญกับท่านประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรประมวลศิลป์กัลยาณมิตรโดนัลด์โฮกแลนด์กัลยาณมิตรอมรชานส์กัลยาณมิตรแซมลี่กัลยาณมิตรเจนนี่กัลยาณมิตรฟรานซิสกัลยาณมิตรลิลลี่พิมพีวงศ์กัลยาณมิตรเองเจรากัลยาณมิตรเอ็ดดี้โอมิโดกัลยาณมิตรธนิษฐาราชวรรณและครอบครัว พร้อมกันนี้ผู้แทนคณะท่านประธานและสาธุชนครับได้ร่วมกันถวายปัจจัยกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ทั้งยังได้รับฟังปกิณกธรรมจากพระอาจารย์เจริญชัยนวคุโนซึ่งเมตตาบรรยายธรรมเรื่อง มหัศจรรย์วันออกพรรษา จากนั้นได้รับผ้าไตรกฐินนำกลับไปอธิษฐานจิตที่บ้าน ก่อนที่จะได้ร่วมกันเข้าสู่พิธีตักบาตรเทโวโรหณะเนื่องในเทศกาลวันออกพรรษาและถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปีติเบิกบานในบุญของยอดกัลยาณมิตรณวัดพระธรรมกายฟลอริดาครับ จากภาคพื้นอเมริกามาต่อกันที่แดนอาทิตย์อุทัยนะครับหรือประเทศญี่ปุ่นอนุโมทนาบุญกับกิจกรรมงานบุญของวัดพระธรรมกายโอซาก้าครับได้จัดพิธีบุพเปตพลีและพิธีจุดประทีปพิธีเวียนพระทักษิณน้อมถวายเป็นพุทธบูชาครับ สำหรับพิธีกรรมงานบุญในครั้งนี้นะครับได้รับความเมตตาจากพระมหากิติฤทธิ์อิทิยาโนท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนทุกท่านประกอบพิธีกรรมโดยในภาคเช้าครับมีการกล่าวคำอาราธนาศีลห้า คณะสงฆ์ให้ความเมตตาเจริญพระพุทธมนต์ก่อนที่จะได้ร่วมการกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานโดยมีกัลยาณมิตรอารีสกุมากัลยาณมิตรสุจินตนาสุมิดะเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย จากนั้นได้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งและพิธีถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ครับ ต่อด้วยพิธีบุพเปตพลีเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วเนื่องในวันพระใหญ่ โดยคณะสงฆ์ได้สวดพระพุทธมนต์ในบทธรรมนิยาม จากนั้นประกอบพิธีกล่าวคำถวายประทีปโดยมีกัลยาณมิตรจันเพ็ญนิชิโอกะและกัลยาณมิตรชดารัตน์คาโต้เป็นประธาน จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายมหารัตนบุปผา ประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรอารีสกุมา พร้อมกันนี้คณะท่านเจ้าภาพได้ทอดผ้าบังสุกุลที่ด้านหน้าอาสน์สงฆ์และถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ครับ ในโอกาสนี้พระมหากิติฤทธิ์อิทิยาโนท่านประธานสงฆ์ได้นำคณะสงฆ์ให้พรเพื่อความเป็นสิริมงคล และอุทิศบุญกุศลนี้ไปยังบุคคลอันเป็นที่รักที่ล่วงลับไปแล้ว จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้นำทุกท่านหลับตารวมใจที่ศูนย์กลางกายฐานที่ 7 เพื่อการเข้าถึงพระธรรมกายภายใน และประกอบพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุพิธีจุดประทีปและเวียนพระทักษิณน้อมถวายเป็นพุทธบูชาและร่วมกันกล่าวคำอธิษฐานจิตนะครับทั้งหมดนี้คือกิจกรรมงานบุญในช่วงวันออกพรรษาวันอาทิตย์ 29 ตุลาคมที่ผ่านมาณวัดพระธรรมกายโอซาก้าประเทศญี่ปุ่นครับ มาต่อกันที่ประเทศสวีเดนนะครับคณะสงฆ์วัดพระธรรมกายนอร์ทสวีเดนได้รับกิจนิมนต์ไปเป็นเนื้อนาบุญในพิธีตักบาตรเทโวโรหณะเนื่องในเทศกาลวันออกพรรษาณร้านไพลินเอเชียฟู้ดครับ โดยคณะสงฆ์จำนวน 5 รูปนะครับจากวัดพระธรรมกายนอร์ทสวีเดนได้รับกิจนิมนต์ในพิธีตักบาตรเทโวโรหณะเนื่องในเทศกาลวันออกพรรษาณร้านไพลินเอเชียฟู้ดประเทศสวีเดน ภายในงานนะครับคณะสงฆ์นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านนะครับส่วนใหญ่น่าจะเป็นชาวไทยที่ทำงานอยู่ในต่างแดนแต่ใจแน่นแฟ้นรักในพระพุทธศาสนาร่วมกันกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยและร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีล จากนั้นทุกท่านได้ร่วมกันกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทานครับ เสร็จจากนั้นทุกท่านนะครับเดินทางไปที่ด้านหน้าร้านไพลินเอเชียฟู้ดครับและร่วมกันตั้งแถวเพื่อร่วมกันตักบาตรแด่คณะสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญ โดยทุกท่านนะครับก็ได้นำข้าวสารอาหารแห้งและสิ่งของที่จำเป็นมาร่วมตักบาตรแด่คณะสงฆ์ในครั้งนี้ สำหรับพิธีตักบาตรเทโวโรหณะนะครับก็ถือได้ว่าเป็นการสืบสานอารยประเพณีอันงดงามของชาวพุทธที่ตรึกระลึกนึกถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในครั้งที่เสด็จมายังเมืองสังกัสสนครจากดาวดึงส์พิภพ และทำการเปิดโลกทั้ง3นะครับให้มนุษย์และเทวดารวมไปถึงสัตว์นรกทั้งหลายได้เห็นซึ่งกันและกัน ทำให้มหาชนคนทั้งหลายเกิดจิตศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา และสรรพสัตว์ทั้งปวงนะครับก็มีความปรารถนาสู่พุทธภูมิด้วยอนุโมทนาบุญนะครับสำหรับกิจกรรมงานบุญที่เกิดขึ้นณประเทศสวีเดนครับ มาต่อกันที่ในช่วงท็อป 10 วันนี้ครับคุณผู้ชมเช่นเคยจะได้นำสถิติ 10 อันดับแรกของการสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรมาให้ทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาบุญกันมาติดตามรับชมกันครับว่ามีที่ใดที่ได้ท็อป 10 บ้างครับ ท็อป 10 นะครับเริ่มต้นที่เขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันก่อนนะครับอันดับที่1ครับคือนครหลวง10อันดับที่2นครหลวง1อันดับที่3ครับนครหลวง5อันดับที่4นครหลวง6อันดับที่5ครับนครหลวง17อันดับที่6ครับนครหลวง9อันดับที่7นครหลวง16อันดับที่8นครหลวง12ครับอันดับที่9นครหลวง11และอันดับที่10นครหลวง7นะครับ มาต่อกันที่ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศไทยนะครับนำมาเลยอันดับที่1คือจังหวัดขอนแก่นครับอันดับที่2คือจังหวัดศรีสะเกษอันดับที่3จังหวัดอุบลราชธานีอันดับที่4จังหวัดปทุมธานีอันดับที่5จังหวัดมหาสารคามครับอันดับที่6อำนาจเจริญอันดับที่7จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับอันดับที่8ร้อยเอ็ดอันดับที่9นครราชสีมาและอันดับที่10คือจังหวัดน่านครับ มาต่อกันที่ข่าวประชาสัมพันธ์นะครับเชิญชวนทุกท่านสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรไปสู่เป้าหมายใหม่ในวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน12น้ำนองเต็มตลิ่งนะครับนั่นคือวันลอยกระทงนั่นเองเราจะไปสู่เป้าหมายกันที่ 5,899,999,999 จบครับสวดแล้วส่งยอดกันได้ที่ forbrighterworld.com หรือที่แอปพลิเคชันธรรมจักร FBW นะครับโดยปีนี้วันลอยกระทงจะตรงกับวันจันทร์ที่ 27 พฤศจิกายนครับ ข่าวต่อไปครับเชิญชวนทุกท่านนะครับร่วมเป็นเจ้าภาพในพิธีถวายไทยธรรมพิธีมุทิตาสการะครั้งที่ 29 ประจำปีพุทธศักราช 2566 ครับโดยครั้งนี้จะเป็นการรวมพระมหาเถระและพระเถระ 10 พรรษา 20 พรรษา 30 พรรษา และ 50 พรรษาของวัดพระธรรมกายรวม 4 รุ่นกว่า 300 รูปทีเดียวครับ โดยกิจกรรมงานบุญจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 19 พฤศจิกายน ณ ห้องแก้วสารพัดนึก 1 วัดพระธรรมกายครับ พิธีกรรมเริ่มตั้งแต่เวลา 15:30 น.เป็นต้นไป สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 096 415 8234 ครับ ข่าวต่อไปครับเชิญชวนท่านชายเข้าสู่โครงการอุปสมบทบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์ประจำปีพุทธศักราช 2566 นะครับจำนวน 3,000 รูป อบรมระหว่างวันอังคารที่ 28 พฤศจิกายนข้ามปีเลยครับถึงวันอาทิตย์ที่ 4 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 สำหรับกำหนดการต่างๆนะครับปรากฏบนหน้าจอเรียบร้อยแล้วก็สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 831 1234 ครับ ข่าวต่อไปครับโครงการสมาธิเพื่อสันติภาพโลกนะครับเปิดโอกาสให้ทุกคนนะครับทุกท่านที่สนใจการนั่งสมาธิมาร่วมกันลงรายชื่อเพื่อสร้างเป้าหมาย 1 ล้านคนสถิติระดับโลกกับ Guinness World Record ครับก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดโครงการกันได้นะครับที่เว็บไซต์ www.meditationforpeace.net ครับ และไม่พลาดทุกข่าวสารงานบุญของวัดพระธรรมกายครับวันนี้คุณผู้ชมสามารถติดตามเพิ่มเพื่อนกันได้ผ่านทาง LINE OA วัดพระธรรมกายครับตาม QR Code ที่ปรากฏบนหน้าจอหรือแอด LINE ID ตอนนี้ได้เลยครับ ปิดท้ายกันด้วยพุทธศาสนสุภาษิตนะครับใจความว่า ปุญญังสุขังชีวิตตะสังฆ ยัมหิ เมื่อคราวสิ้นชีพบุญช่วยให้เป็นสุขได้ รณกร อิ่มคำชัยพร้อมด้วยทีมข่าว BOON NEWS ลาไปก่อนนะครับขอกราบอนุโมทนาบุญสวัสดีครับ